สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธหรือว่าเมอร์คิวรีถือเป็นเทพแห่งการสื่อสาร เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา และดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้อิทธิพลในแง่มุมของสติปัญญา การเอาตัวรอด เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง หรือมีการโคจรปกติ เจ้าชะตาจะมีการใช้สติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณค่ะ มีโอกาสของการเริ่มต้นการเดินทางและถือว่าเป็นดาวที่มีความยืดหยุ่นอย่างมาก เป็นดาวที่มีความสัมพันธ์กับจิตใจของมนุษย์เราค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพุธโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือว่าโคจรวิปริต ก็จะส่งผลในแง่มุมของความรู้ความสามารถและการเอาตัวรอด การตัดสินใจในทิศทางต่างๆอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาด มองเห็นสิ่งที่ผิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธจะเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตา ก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่าน ก็มีโอกาสได้เจอกับโชคลาภได้รับกับข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีทางด้านการงาน ข่าวดีทางด้านการเงิน หรือแม้แต่ข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางคน เมื่อได้รับข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาแล้ว รายรับเพิ่มเข้ามามากขึ้น มันก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องจ่ายออกไปมากเช่นเดียวกัน ถ้าใครไม่ได้รู้จักวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี ในระยะที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะช็อต หรือมีความติดขัดทางการเงินได้ค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์คะหลายๆคนก็จะยังพึงพอใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้พึงพอใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ พอมาในระยะนี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา จะมีเรื่องที่มันไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณค่ะ อะไรที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดมันก็อาจจะเกิดอะไรที่คิดว่ามันควรจะเกิดกลับกลายเป็นว่ามันไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวลัคนาราศีสิงห์คาดเดาไม่ได้ อยากจะเตือนให้ชาวสิงห์นะคะ พยายามใช้สติและตั้งรับกับการใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในระยะนี้ เนื่องจากดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวโชคลาภใหญ่และดาวการเงินการทองของคุณ ได้มาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศ และไม่เพียงแค่ดาวพระพุธดาวเดียวนะคะ ที่สถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้ ยังมีดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตในเรือนวินาศด้วย ซึ่งก็จะเริ่มทยอยตามๆกันมาค่ะ ดาวพระศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว สมัยมองว่าในระยะที่ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ เริ่มจะทยอยเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตานี้ ตัวคุณนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่าย อารมณ์ไม่นิ่ง หงุดหงิดง่าย มีความใจร้อนเร่งรีบไปสมดทุกอย่าง รวมไปถึงชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับคดีความ เกี่ยวกับข้อกฎหมาย มีคนเอารัดเอาเปรียบ หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องของความลับลมคมใน เรื่องงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระงับอะไรบางอย่าง จะต้องหยุดโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งที่คุณเคยริเริ่มมาแล้ว หรือมีคำสั่งจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาว่าให้ชะลอให้หยุดชะงัก หรือใครที่ทำการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้อาจจะรับรู้ได้ถึงสภาวะของความซบเซาทางเศรษฐกิจ การค้าการขายอาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร จากเดิมที่เคยขายได้วันละ ห้าสิบ ชิ้น ตอนนี้อาจจะลดลงมาเหลือวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้นเป็นต้นค่ะ เป็นแค่เพียงการยกตัวอย่างเพื่อให้คุณมองภาพได้ชัดเจนนะคะ ส่วนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ อาจจะไม่ได้รับการกระทบมากต่อสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น แต่คุณก็จะรับรู้ได้ถึงการหมุนเงินโดยส่วนตัวของคุณ ค่าใช้จ่ายต่างๆมันสูงมากขึ้น ทำให้เงินเก็บเงินออมมันน้อยลง หรืออาจจะมีเรื่องราวของของเสียของพังเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องมีค่าใช้จ่ายในด้านนี้ค่ะ บางคนก็จะมีรถยวดยานพาหนะที่ชำรุดผุพัง เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมบ้าน หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเมื่อมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนวินาศแบบนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หมั่นดูแลร่างกายดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะหลายๆคนนะคะมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตาในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนวินาศตาเมื่อยตาล้าอาจจะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออยู่หน้าจอโทรศัพท์มากจนเกินไปหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดระบบความดันรวมไปถึงไมเกรนการปวดหัวต่างๆด้วยค่ะในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศชาวลัคนาราศีสิงห์ก็อย่าเพิ่งกังวลใจมากจนเกินไปและอย่าพยายามคิดในแง่ลบนะคะหากเจอเรื่องราวหรือสถานการณ์ใดก็ขอให้คุณค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปค่ะในด้านบวกในด้านดีก็มีเหมือนกันนะคะในช่วงที่ดวงดาวมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้งานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ทางไกลทางต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาหลักของคุณอย่างเช่น คุณเป็นคนไทยแต่คุณต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นหรือต้องข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติอยู่บ่อยครั้งอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆลักษณะนี้จะส่งผลดีอย่างมากงานในรูปแบบนี้นะคะจะสร้างความคึกคักและมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวก็ขอให้คุณมุ่งเน้นผลประโยชน์งานด้านนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้างานใดที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตางานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการถ่ายทอดความรู้งานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหรือตัวเลขคุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาเช่นกันนะคะมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องการนัดหมายนะชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นัดหมายหรือตกลงอะไรกับใครคุณอย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่ามันจะเป็นไปตามนั้นจะต้องมีแผนสำรองเสมอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะการนัดหมายเล็กๆอย่างเช่นการไปทานข้าวกับเพื่อนนัดกันประมาณ สี่ห้า คนปรากฏว่ามีคนหนึ่งที่เขาเทไม่มาไม่ว่างติดธุระนะลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ถ้ายิ่งเป็นงานที่มันสำคัญกว่านี้อย่างเช่นการคุยกับลูกค้ารายใหญ่การเจรจางานการประมูลต่างๆมันอาจจะมีบางอย่างที่คาดเคลื่อนค่ะเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกปุบปับฉับพลันโดยที่คุณคาดไม่ถึงต้องมีสติอยู่เสมอช่วงนี้นะคะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรและเป็นคู่ดาวแห่งไหวพริบสติปัญญามาสถิตอยู่ในเรือนวินาศคุณอาจจะตัดสินใจเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรสมัยจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ว่า หากจะต้องไปเจรจางานสำคัญสำคัญ หากจะต้องมีการคุยกับลูกค้ารายใหญ่ หรือการประมูลงาน หรือคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อย่าพยายามไปคนเดียวนะคะ พยายามพาคนที่เขามีวุฒิภาวะ หรือเขามีประสบการณ์สูงไปกับคุณด้วย เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ หรือต้องตัดสินใจอะไรแบบปุบปับฉับพลัน มันจะได้ไม่ผิดพลาดไม่ตกหล่นก็ประมาณนี้นะคะ ที่อยากจะเตือนกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ต่อมาเรื่องของการเงินค่ะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจุกจิกเหลือเกิน ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงิน ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องคือ ปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อขึ้น ปัญหาที่คุณไม่ได้สร้างขึ้น แต่คุณต้องไปชดใช้ค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นแต่คุณต้องไปจัดการดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะคะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องคือเราไม่ได้เป็นคนไปก่อเรื่องเลย แต่เราต้องมีส่วนไปรับผิดชอบในจุดจุดนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาหรือไม่เช่นนั้น ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลัน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ หรืออาจจะมีคนมาหยิบยืม รวมไปถึงในจังหวะที่ดาวสถิตอยู่ในเรือนวินาศ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องพยายามดูตัวเองให้ดี อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบ ช่วงนี้คนเพ่งเล็งนะคะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะลุ่มหลงในสิ่งที่ผิด มองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณถูกติฉินนินทาว่าร้าย มีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณ มีคนเอาเรื่องของคุณไปพูดต่อนะ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานที่เขาเอ็นเอียงลำเอียง มองไม่เห็นศักยภาพในตัวคุณ มองไม่เห็นความสำคัญของคุณ มันเกิดขึ้นได้นะคะ อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ว่า ในระยะนี้ต้องใช้สติ ต้องใช้เหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ เพราะถ้ามีการใช้อารมณ์มานำในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะ ก็อาจจะสร้างปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สมัยมองว่าในจังหวะที่ดาวหลายๆดวงมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศ อย่างดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะจบจากงานเก่า แล้วได้เริ่มงานใหม่ บางคนได้รับบทบาทใหม่ ได้เรียนรู้งานใหม่ ได้เปิดหูเปิดตานะคะ ได้เดินทางไกล ได้ไปในที่ที่แปลกตาแปลกใจ ได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ มันเป็นเหมือนการเปลี่ยนบริบทจากบริบทเดิมๆ ซ้ำๆซักๆจำเจ อาจจะมาเจอบริบทใหม่ที่คุณไม่เคยเจอเลย ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพุธเข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ